และสำหรับใครนะคะที่กำลังอยากเพิ่มยอดในโซเชียลนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเป็นเว็บไซต์ Spesmm กันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเพิ่มอ่ายอดผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ TikTok ของเรากันนะคะแล้วก็จะคลิกไปที่ TikTok กันเลยเนาะ และที่สำคัญนะคะ Account ที่เราจะทำนะคะ ก็ต้องเป็น Account สาธารณะเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นยอดก็จะไม่ขึ้นนะคะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของหมวดหมู่นะคะ เขาก็จะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกกันหลายหมวดหมู่เลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะเลือกตามเรากันก็ได้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของบริการนะคะ เขาก็จะมีบริการให้เราเลือกกันหลากหลายบริการเลยนะคะ แล้วก็จะเลือกเป็นบริการที่สองเลยแล้วกันเนาะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของลิงก์นะคะ เราก็จะขออนุญาตกดกลับไปที่หน้า TikTok ของเรากันนะคะ แล้วเพื่อนๆก็มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลย เสร็จแล้วเราก็ไปกดสั่งซื้อกันตรงนี้ได้เลยค่ะ และหลังจากที่เราสั่งซื้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะมีแถบสีเขียวนะคะ ขึ้นให้เราแบบนี้เลย เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเช็คกันได้เลยนะคะ ต่อมาเราก็จะกลับมาที่หน้า TikTok ของเรากันนะคะ ตอนนี้นะคะยอดผู้ติดตามของเราก็มีอยู่แค่ เจ็ด คนเองนะคะ เราก็จะขออนุญาตรีหน้านี้สักครู่นะคะ และเดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันนะคะ ว่าผู้ติดตามของเราจะเพิ่มขึ้นบ้างหรือยัง เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดผู้ติดตามของเราก็เพิ่มขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจเว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปใช้งานผ่านลิงก์นี้กันได้เลย และในวันนี้นะคะ หากเราพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ